ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ พาหุงสหัสมภิเนมิตสาวุทานตังกรีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสามราติงโกรัมปนาระวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทโพตังทาวากิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุ เมชยมังคลานิโอเกตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานาคาธมุทรังหิวคาภินิยาเชนจายโทนทวจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาคเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทติภุชเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิเวทามิจุปานตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเล ปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเน ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันทังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตปิตาไมหังมาทเกเตมุนิสราสิเสปเตปิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิปิโตไมหังปุเรสาภคุณาคโรหตเยเมอนุรุตโตสาเรโพโตจะทางกิเนโกนัญโยปิติภาคาสเมโมคาลาโนจวามะเกนากิเนสวเนไมหาคาสุอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปติภาคาสเมสุริโยวะปะภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิกุงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจินตวาทโกโสไมหังวัฏเมนิจังปเตถาสิคุณากโรโอโนอังคุริมาโลจะอุปาเลนันทสิวเลเทราปัจจอิเมชาตาน เตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตสิติมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเต
มันมันกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยอ่ะ ยืนหลังสุดไม่สนเลย ซูมได้ยังไงก็เห็นศิลปินอยู่ดี
มันสามารถทำให้เราเนี่ยไปอยู่ติดขอบเวทีได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไปอึดอัดเลยฮะ
พอเราจับเข้าไปอ่ะ มันพอดีกับมือไปหมดเลย
ไปคอนเสิร์ตเนี่ย โอ้โห เหมือนเอากล้องโปรตัวใหญ่ไปเลยนะครับ เหนือกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นมาตรฐานใหม่ของการซูมเลยจริงๆครับ
อันนี้คือที่สุดสำหรับสมาร์ทโฟนที่จะไปคอนเสิร์ต
เขามีโหมดเวทีสำหรับการถ่ายคอนเสิร์ตโดยเฉพาะมาให้
ซูมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเลย
เมื่อกี้ถ่ายโหมด stage มันว้าวมาก
ก็คือเห็นศิลปินแบบตัวประมาณนี้ แต่ว่าพอใช้ Oppo ซูมซูมซูมก็คือแบบเห็นชัดมาก
ไม่คิดว่าเขาจะแบบซูมได้ชัดมากขนาดนี้ แล้วภาพคือไม่แตกเลย
เหมือนอยู่บนเวทีข้างๆศิลปินเลยค่ะ
ด้วย เอ ไอ นะครับ เก็บภาพมาเพียบ วิดีโอเพียบ
ไม่ว่าจะซูมไกลแค่ไหนเขาก็ทำได้หมดเลยค่ะ
ถ่าย Hasselblad Portrait ในที่แสงน้อยนะครับทำให้การถ่ายภาพเนี่ยเป็นธรรมชาติสวยมากเลยครับ
เราจะถ่ายให้เพื่อนหรือเพื่อนถ่ายให้เราไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวค่ะ
ยก Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series ตัวนี้เนี่ยเป็นคู่หูสำหรับคนชอบซูมเลยค่ะ
ถ้ามีคอนเสิร์ตรอบหน้านะครับ มือถือที่จะเอาไปด้วยก็คือ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series เลย
ใช้เถอะ มันต้องใช้ของมันต้องมีอ่ะ
สุดยอดจริง
Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series
เอ ไอ ซูมไกลชัด
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสมภิเนมิตสาวุทันตังกรีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัมภราติงโครัมปนาระวกมากมทาทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทโพตังทาวากิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมารวันตังเอเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานาคาธมุทรังอิวคาภินิยาเจนจายโทนทวจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหเทติปุชเคนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลอาตคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิเวทามิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตาเท ปทากิเน ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันทังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตปิตาไมหังมา ทะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังโพโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาริโพโธจะทังกิเนโกนัญโยปิติภาคาสมิงโมคาลาโนจวามะเกนาคิเนสวเนไมหาคาสุอานันทราหุโลกาสโกจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเตติภาคาสมิงสุริโยวะปภางกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิกุงภโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจินทวาทโกโสไมหังวัฏเมนิจังปเตถาสิคุณากโรโอโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตสีติมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเต
มันมันกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยอ่ะ ยืนหลังสุดไม่สนเลย ซูมได้ยังไงก็เห็นศิลปินอยู่ดี
มันสามารถทำให้เราเนี่ยไปอยู่ติดขอบเวทีได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไปอึดอัดเลยฮะ
พอเราจับเข้าไปอ่ะ มันพอดีกับมือไปหมดเลย
ไปคอนเสิร์ตเนี่ยโอ้โหเหมือนเอากล้องโปรตัวใหญ่ไปเลยนะครับเหนือกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ แล้วก็เป็นมาตรฐานใหม่ของการซูมเลยจริงๆครับ
อันนี้คือที่สุดสำหรับสมาร์ทโฟนที่จะไปคอนเสิร์ต
เขามีโหมดเวทีสำหรับการถ่ายคอนเสิร์ตโดยเฉพาะมาให้
ซูมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเลย
เมื่อกี้ถ่ายโหมด stage มันว้าวมาก
ก็คือเห็นศิลปินแบบตัวประมาณนี้ แต่ว่าพอใช้ Oppo ซูมซูมซูมก็คือแบบเห็นชัดมาก
ไม่คิดว่าเขาจะแบบซูมได้ชัดมากขนาดนี้ แล้วภาพคือไม่แตกเลย
เหมือนอยู่บนเวทีข้างๆศิลปินเลยค่ะ
ด้วย เอ ไอ นะครับ เก็บภาพมาเพียบ วิดีโอเพียบ
ไม่ว่าจะซูมไกลแค่ไหนเขาก็ทำได้หมดเลยค่ะ
Mad a savage in me back and I'm back and it happening, ready to blow.
ถ่าย Hasselblad Portrait ในที่แสงน้อยนะครับทำให้การถ่ายภาพเนี่ยเป็นธรรมชาติสวยมากเลยครับ
เราจะถ่ายให้เพื่อนหรือเพื่อนถ่ายให้เราไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวค่ะ
ยก Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series ตัวนี้เนี่ยเป็นคู่หูสำหรับคนชอบซูมเลยค่ะ
ถ้ามีคอนเสิร์ตรอบหน้าอีกนะครับ มือถือที่จะเอาไปด้วยก็คือ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series เลย
ใช้เถอะ มันต้องใช้ของมันต้องมีอ่ะ
สุดยอดจริง
Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series
เอ ไอ ซูมไกล